อนุปิยอัมพวัน ไปที่เมือง พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าเมืองพระเจ้าพิมพิสารนี้ก็ เห็นว่าเออนี่เป็น พระราชบุตรของพระเจ้าสุทโธทนะ เอ๊ะทำไมต้องออกบวชทะเลาะมาหรือเปล่าหรือมีอะไร ก็บอกว่าบวชเนี่ยต้องการที่จะพ้นจากความทุกข์ หาทางหลุดพ้นก็อนุโมทนาด้วย เมื่อไปแล้วพระเจ้าพิมพิสาร ได้รู้ก็บอกว่าเอาไม่ต้องไปนั่นหรอกอยู่นี่แหละเดี๋ยวแบ่งเมืองให้ครึ่งหนึ่ง แบ่งเมืองให้ครองครึ่งหนึ่ง แต่ตนเองบวชต้องการที่จะหนีหนีความความวุ่นวายการครองเมืองแล้วมาให้ครองเมืองพระองค์ก็เลยไม่รับ ต้องการจะหนีทุกข์ พระเจ้าพิมพิสารก็ตั้งความปรารถนาว่า หนึ่งขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้เป็นพระราชาแคว้นมคธ สอง ให้ข้าพเจ้าขอให้พระอรหันต์ เสด็จมาเยือน เมืองของข้าพเจ้า สามขอให้ข้าพเจ้า ได้ ฟังธรรมจากพระอรหันต์ เมื่อนั่งใกล้แล้วก็ฟังธรรม เมื่อฟังธรรมแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ธรรมของพระอรหันต์นั้น นี่คือความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสาร เราลองคิดดูซิว่า ไอ้สิ่งปรารถนาสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ย มันสามารถจะประสบความสำเร็จได้ สำเร็จได้ด้วยบุญเรา อย่างอย่างพระเจ้าพิมพิสารตั้งความปรารถนาว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยบุญเก่ารู้เลยว่าตัวเองเนี่ย มีบุญที่จะต้องเป็นพระราชาเมืองเนี้ย ก็ อยู่จนกระทั่งได้เป็นไม่มีอันตราย แล้วก็มองไกลมากมองไกลว่าเออสักวันหนึ่งจะได้ได้ฟังธรรมจากพระอรหันต์ให้พระอรหันต์มาสู่เมืองนี้ ก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจ ที่พระเจ้าจะเสด็จมาโปรด แล้วต่อมาพระองค์ก็ทรง ไปทำความเพียร ทำความเพียร คือต้องการที่จะบรรลุธรรมแหละ ทำความเพียรอะไรบ้าง อ่าไปที่ ต้นศรีมหาโพธิ์ใช่ป่ะไปที่ไปข้ามแม่น้ำมาอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านท่านแต่งกลอน แต่ว่าปางเมื่อพระสัพพัญญูเอกองค์บรมครูพิชิตชัยพญามารทุยเทพทุกห้องจักรวาลแซ่สองสาธุการ อ่าพอพระองค์ทำความเพียร มีอะไรบ้าง เอาฟันกดฟันเอาฟันกัดฟันแล้วก็เอาลิ้นเนี่ยดันเพดาน ลิ้นดันเพดาน เสวยพระกจ กยาหารเสวยอาหารวันละน้อยละน้อย วันละนิดเดียววันละหน่อยละหน่อย จนกระทั่งร่างกายน่ะซูบผอมทีแรกก็ฉันเท่า อ่ากำมือ แล้วก็ลดมาลดมาลดมาเหลือเท่าผลพุทรา ก็ผอมจนกระทั่งขนเนี่ยหลุดร่วงหมด หลุดร่วงหมดร่างกายผ่ายผอมเส้นเอ็นขึ้น แล้วก็ ผ่อนกั้นลมอัสสาสะปัสสาสะ ก็หมายถึงว่ากั้นลมหายใจ กั้นลมหายใจไม่หายใจบ้างหายใจเข้าหยุดไว้บ้างหายใจออกหยุดไว้บ้าง ทรมานอย่างนั้นเนี่ยหกปี เรียกว่าบำเพ็ญทุกขกริยา แปลว่ากริยาที่บุคคลกระทำได้โดยยากยิ่ง และจะไม่มีใครทำได้ถึงขนาดนั้นอีก ในในตำราบอกว่า เหตุที่พระพุทธเจ้าท่าน ทำความเพียรถึงหกปีน่ะก็เป็นบุพกรรมเก่า บุพกรรมอะไรครับ บุพกรรมที่มีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่จะกำลังจะตรัสรู้ กำลังจะตรัสรู้แล้วพระองค์เนี่ย คล้ายๆเป็นนักเลงเดินไปบอกเดินไปพูดว่า โอ้ยจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเหรอมันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องลำบาก เหมือนกับว่าไม่มีใครทำหรอกทำยาก ทำให้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก่อนตรัสรู้น่ะ คลายความเพียรหรือหมดกำลังใจแค่นิดเดียวนะครับ หมดกำลังใจนิดเดียวแต่พระองค์ต้องมาใช้กรรมตอนที่จะเป็นพุทธเจ้าทำความเพียรถึง หกปีด้วยกัน นี่ก็เป็นบุพกรรมของพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง เมื่อทำความเพียรแล้วในขณะนั้นก็ได้มี พระอินทร์ พระอินทร์เห็นว่าจะต้องมาช่วยมาแนะนะก็เอาพิณสามสายมาดีสายแรกนี่ตึงเกินไป สายที่สองเนี่ยหย่อนเกินไปเสียงดังไม่เพราะ สายแรกตึงขาดแต่สายกลางเนี่ยดึงดึงพอดี ก็มีความไพเราะ มีความไพเราะก็เลยได้ความคิดว่าเออการปฏิบัติตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดี ต้องมัชฌิมาปฏิปทา ในขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังบำเพ็ญเพียรอยู่นั้น ก็มีปัญจวัคคีย์หลวงพี่จำได้ไหมครับปัญจวัคคีย์แปลว่าพวกห้า ปัญจวัคคีย์ก็มาดูแล ดูแลมาอุปถากพระพุทธเจ้าอยู่ ก็รอการตรัสรู้ตัวเองจะได้รู้ธรรมบ้างตามพระพุทธเจ้า แต่พอพระพุทธเจ้าท่าน ตัดสินใจมาฉันข้าว มากินข้าว ข้าวเรียกว่าข้าวมัทุปายาตมัทุแปลว่าน้ำผึ้ง หรือข้าวที่หุงด้วยน้ำนม ในตำราบางตำราบอกว่านางสุชาดาเนี่ย ได้บนไว้ ที่ใกล้แม่น้ำเนรัญชลานั่นนะ บนไว้ ว่าถ้าตนเองได้แต่งงานกับ สามีที่มีตระกูลเสมอกัน ก็คือรวยเสมอกัน แล้วก็ได้ลูกชายคนแรก จะมาแก้บนที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ คล้ายๆไปบนอยู่หลังบ้าน หลังบ้านมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ก็คิดว่าเออ ก็มีที่พึ่งอย่างหนึ่งก็บนไว้ว่าถ้าเกิดว่าได้ลูกชายคนแรกได้สามีที่ตระกูลเสมอกัน แล้วจะเอาของมาถวาย ข้าวมัทุปายาตมาถวาย ต่อมานางก็ได้แต่งงาน เพราะแสดงว่านางสุชาดานี่ฉลาดนะพี่ ฉลาดอะไรหรือเปล่า รู้ว่า คนบางคนรวยอีกคนหนึ่งจนเนี่ย อยู่ด้วยกันไปแล้ว เวลาทะเลาะกัน ก็จะพูดว่าเออได้สมบัติ สมบัติแกมาอยู่กับข้าเนี่ยแกมีอะไรมาบ้าง แกไม่มีอะไรเลยมาอาศัยสมบัติข้า มันก็จะมีข้อกระลือหาข้อโต้แย้ง เป็นเหตุความแตกแยก แต่ถ้าเกิดว่ามีสมบัติเสมอกัน มีตระกูลเสมอกัน ก็สามารถจะอยู่ด้วยกันได้ด้วยอย่างมีความสุข หรือแต่งงานไปแล้วไม่มีลูกเนี่ย ไม่มีลูกชาย หรือลูกสาวให้สามีเนี่ย คนไม่มีลูกนี่เขาก็ถือว่าตระกูล จะขาดสูญใช่ป่ะ ตระกูลก็จะด้วน ฉะนั้นแต่งงานเราก็จะต้องมีลูกนางก็เป็นห่วง ฉะนั้น นางจึงตั้งความปรารถนาไว้ ว่าได้ลูกชายคนแรกด้วย ลูกชายสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาปรารถนากัน หรือ เราแต่งงานเนี่ย เวลาแต่งงานแล้ว บางคนเนี่ยกว่าจะได้ลูกนะก็ไปขอนะพี่นะ บางคนก็ไปขอ ถ้าไม่มีลูกให้เนี่ย บางคนนี่ก็ถือว่าเป็นหญิงหมันหรือใครเป็นหมัน มันก็จะไม่มีใครสืบตระกูล ฉะนั้นต้องต้องมีลูกดูแลทรัพย์สมบัติ อย่างเรื่องพระเจ้าอะไรล่ะพี่ โพธิราชใช่ปะ พระเจ้าโพธิราชเนี่ย เอ่อ ท่านไป ไปหาไปนิมนต์พระพุทธเจ้า มาที่เมือง เมืองโพธิราชนั่นแหละ ชื่อเดียวกับพระราชา มาก็คิดว่าเราจะตั้งความปรารถนาจะได้ลูกชายหรือลูกสาว พระราชโอรสหรือพระราชธิดาสักหน่อย เมื่อให้ทหารไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาก็ปู ปูผ้าไว้สองผืน ปูผ้าไว้สองผืน ปูผืนสีขาวจะได้ลูกชาย ปูผืนสีชมพูเราจะได้ลูกสาว พอพระพุทธเจ้าเสด็จมา พระพุทธเจ้าเสด็จมา พระเจ้ายืนเฉยๆ ไม่เหยียบผ้าที่พระราชาให้ปูไว้ พระราชาก็จะเสี่ยงทายดูซิว่าพระพุทธเจ้ามาเนี่ย พระพุทธเจ้าจะเหยียบผืนไหนอธิษฐาน ท่านฉลาดรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้ รู้ว่าพระราชาอธิษฐานว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงหน้า หน้าพระราชวัง ก็บอกว่าทหาร ในนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทหารหรือพระเณรนะ ก็คงน่าจะเป็นทหารมากกว่าทหารที่เฝ้านะ อ่า ทหารเก็บไป เก็บผ้าสองผืนนี้ไป พระราชาก็ถามว่าพระองค์เก็บทำไมเล่า อาข้าพระผมตั้งความปรารถนาไว้ พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่ปรารถนานะไม่ได้ ไม่ได้พระองค์ก็เสียใจก็ถามอยากจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นบุพกรรมอะไร ครองเมืองมาเนี่ยไม่ยอมมีลูกชาวบ้านแต่งงานแต่งการกันก็มีลูกง่ายๆแต่เราเป็นพระราชา ร่างกายก็สมบูรณ์มเหสีก็สมบูรณ์แต่ทำไมเราจึงไม่มีลูก ก็ไปเข้าไปถามพระพุทธเจ้านิมนต์พระเจ้ามาเสด็จประทับนั่งแล้วก็กราบสามครั้ง แล้วก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร พระเจ้าก็เล่าบุพกรรมให้ฟังว่า พระองค์กับภรรยาเนี่ยกับมเหสีเนี่ย ในชาติก่อนโน้น ได้ นั่งเรือไปแล้วเรือดันล่ม เรือล่มแล้วก็ ไป เกาะไม้แผ่นกระดานไปพักอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่ง เกาะเกาะนี้ก็ไม่มีคนอยู่แต่มีสัตว์เยอะมีนกมีอะไรสัตว์เยอะแยะหมดที่จะกินได้ ทีนี้คนเมื่อรอดตายไปอยู่เกาะนั้นแล้ว สิ่งที่จะได้ก็คือไข่นก เออก็ไปเก็บไข่นก คือนกแต่ละตัวแต่ละหลังเนี่ยเขาก็ปรารถนาลูกใช่ปะ กกลูกกกไข่ถ้าเป็นไข่ไก่ก็ยี่สิบวันใช่ไหมนกบางทีก็สิบห้าวัน บางบางชนิดก็เป็นเดือน
สิบเอ็ดตัว
กกไข่เพื่อปรารถนาที่จะได้ลูก ก็ทำให้นกพวกนั้นผิดหวังหมดเลย พระลาสองผัวเมียเนี่ยไปเก็บไข่มาต้มกินหมด ทีนี้พอไข่นกหมด ก็ไปเก็บไอ้นกที่บินไม่ได้เพราะนกที่แข็งแรงพ่อแม่นกใช่ปะ พ่อแม่นกก็หนีไปหมด พอไปใกล้ๆก็หนีไปหมด พระสองคนนี้ก็ไปเก็บเอาลูกนกที่บินไม่ได้น่ะ มาถอนขนแล้วก็ปิ้งกิน ปิ้งกิน อ้าวพอนกลูกนกหมด อ้าวไปก็จับแม่นกกินบ้าง ทีนี้บุพกรรมที่กินไข่นกกินลูกนก เป็นเวรเป็นกรรมทำให้พระราชาเกิดมาชาตินี้ไม่มีลูก เออไม่มีพระราชบุตรไม่มีพระราชธิดา เออหลวงพี่ดูดีพระเจ้าท่านท่านรู้ เป็นกรรมได้เหมือนกันนะ เป็นกรรมได้กินไข่นกกินไข่ไก่นั่นหลวงพี่นะ ไอ้ไอ้เรากินเนี่ยเราฉันเนี่ยคงจะไม่บาปหรอก มันเหมือนกับว่า เอ่อโยมเขาทำมาแล้วต้มมาแล้ว อย่างอย่างแม่ชีที่วัดป่านะครับหลวงพี่หลวงพ่อ แม่ชีที่วัดป่าเนี่ย ถ้าถ้าแกไปซื้อซื้อกับข้าวซื้อไข่มาทำอาหาร ทำอาหารมีงานอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะไปถามว่าไข่เนี่ยอยู่ที่ไหนมีเป็ดตัวผู้ไหม ถ้ามีเป็ดตัวผู้แม่ชีจะไม่ซื้อ เพราะเขาถือว่า พรากชีวิต เพราะสัตว์อยู่ในในในครรภ์ในไข่ใช่ป่ะก็มีชีวิต เขาจึงไม่ยอมไม่ยอมเอาเอาไข่ที่มีเป็ดตัวผู้อยู่ด้วยหรือไก่ที่มีไอ้ตัวผู้อยู่ด้วยนอกจากว่าไก่สาวหรือเป็ดสาวที่อยู่อยู่มันไข่โดยธรรมชาติเนี่ยแม่ชีก็จะซื้อมาทำอาหาร เนี่ยเมื่อวานหลวงพี่ครับ ตอนนี้ผมมีไก่อยู่ มีไก่อยู่ สิบ อ่าสิบเอ็ดตัว ไก่สิบเอ็ดตัว หลวงพี่ดูว่าผมบาปอ่ะนะ มันมันมันมาไข่อยู่ที่นอกสวนขวดนะตอนนี้ผมอยู่สวนขวดนะพี่นะสวนขวดสุพรรณก็เป็นที่ พ่อที่แม่ยกให้ห้าไร่สองงานเมื่อก่อนก็มีคิวคนมาเที่ยวเยอะบางวันก็มีคนมาเที่ยว ก็รักษาไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ทีนี้ช่วงนี้ก็หลวงพ่อท่านไม่ให้จัดกิจกรรม นี่ตอนนี้วัดวัดป่าก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสั่งโอ้โหมีคนติดโควิดเยอะ ถ้าเราไปสวดมนต์เราไปจัดกิจกรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับเผยแพร่เชื้อโรคโรคร้ายไปให้กันทีนี้มันหนักกว่า หนักกว่าเมื่อก่อนเชื้อมันหนักกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ติดง่ายกว่าเมื่อก่อนท่านก็เป็นห่วงรักษาสุขภาพพระเณรวัดป่าแล้วบอกหยุดก่อน ก็ยกเว้นทำบุญได้ ทีนี้ มันไข่แล้วไข่ทีเนี้ยแมวมันชอบไปกินพี่ครับ แมวมันอดบางทีหมาก็เข้ามากิน มันมาไล่แม่ไปแล้วก็กินไข่บางทีเหี้ยก็มากิน ในนี้มีเหี้ยอยู่ประมาณหกตัวหลวงพี่ครับ บางตัวก็ยาวเกือบเกือบวาแหละแล้วก็มีตัวขนาดรุ่นๆเมตรกว่าสองตัว อ่าแล้วก็มีไอตัวขนาดไอซอกเนี่ยสองตัวไอตัวที่คืบเล็กๆมีอีกตัว ก็มันเจอกันจนจนจำได้บางทีก็อยู่ดีๆก็ตกใจห่างสองวาต่างคนต่างมาเจอกัน มันเห็นผมจนคุ้นแล้ว มันก็จะขับกินไก่ไก่มันกินไปสองแม่แล้ว กินไปสองแม่ ไอไอไอลูกเนี่ย พอพอมันจะมากินไก่ใช่ป่ะ มันกินไก่กระปบไก่ไก่มันก็แตกกระจาย แม่มันสู้หลวงพี่ครับ แม่มันสู้ พอสู้แล้วก็ เฮียมันก็ชอบเลยดิกัด กัดแม่ตอนนี้เหลือสี่ตัวอีกแม่หนึ่ง โตได้หน่อยหนึ่ง กินสามวันเรียบเลยทั้งแม่ทั้งลูกไม่เหลือเลยหกตัว ตอนนี้ออกใหม่ ที่ไอ้ที่มันรอดเพราะอะไรเอาไอ้นั่นนะครับเอามาเข้าไว้ในห้อง แล้วก็ปล่อยมันไข่ ไข่เสร็จแล้วพอโตก็ปล่อยมันออกปล่อยมันเข้านะเข้าแล้วเข้ามันก็อยู่ ทีนี้ มันไม่ระวังพี่อีกแม่มันมาไข่ ไข่เสร็จแล้ว มันหล่นลงมาแตกสองสามลูก ว่าที่แม่ไม่ฉลาดนั่นแหละไปไข่บนผ้าขาว ผมก็เลยเอา เอาไอ้ลูกที่ไม่แตกสามลูก นะครับเอามารวมไว้กับที่มันฟักก่อน ก็เอาออกมาทีนี้ผมเอาผ้าคลุมไว้ ผ้าคลุมไว้กลัวมันเย็นแล้วแล้วมันจะไม่ฟักเป็นตัวตอนนี้ไอ้ที่สิบสิบเอ็ดตัวนั่นนะมันออกมาเรียบร้อยแล้วมันเสียไปลูกหนึ่งแตกไปลูก ที่มันอยู่ในผ้าฟักไปได้สิบกว่าวัน ผมดึงผ้าขึ้นลืมไปว่า ไอ้ผ้าเนี่ยมันห่อไข่อยู่โอ้โหหลวงพี่ดังไปไปสองลูกตอนนี้เหลือลูกหนึ่ง ไอ้ที่แตกไปแล้วหลวงพี่ครับ เป็นตัวเรียบร้อยแหละ เห็นร่างกายตัวดำแหละน่าจะอีกสี่ห้าวันเนี่ยจะออกตาย เออไปเห็นแล้วเศร้าใจอธิษฐานบุญให้มัน ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรม เราก็ไม่มีความตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า บาปกรรมเนี่ยอยู่ที่เจตนา ไม่มีเจตนานี่ก็ไม่บาป นะครับไม่บาป ทีนี้ มาถึงเรื่อง เอ่อ ความ คิด ความคิดหรือว่า ความตริ เกิดขึ้นกับพุทธเจ้าว่า มันเหมือนกับ ท่อนไม้ อุปมาเนี่ยอุปมาเหมือนกับท่อนไม้ คนที่บวชแล้ว นะครับที่บวชแล้วแล้วก็ ยังอยู่กับชาวบ้าน ยังใช้ชีวิตธรรมดามันก็เหมือนกับท่อนไม้สด ที่ชุ่มด้วยยาง แล้วก็เอาไปไว้ในน้ำ ไม่สามารถจะจุดไฟติดได้ หรือ อีกประเภทหนึ่ง ไม้แห้งนะครับไม้แห้งไม้ผุ ที่จุดไฟได้แต่เราไปแช่อยู่ในน้ำก็จุดไม่ติด ไม่ใช่นะพี่นะเที่ยวแรกนี่ไม้สดชุ่มด้วยยางและอยู่ในน้ำติดไฟยาก อย่างที่สองไม้แห้งที่อยู่ในน้ำ ก็ไม่สามารถจะจุดไฟติดได้ ประเภทที่สามไม้แห้งด้วยแล้วก็ตั้งอยู่บนบก ไม้แห้งเราจุดไฟก็ติดเลยใช่ปะไม่ต้องมีน้ำก็ติดแต่นี่แห้งด้วยไม่มีน้ำด้วยก็จุดไฟติด ฉะนั้นบุคคลเหมือนกัน บุคคลเมื่อประพฤติปฏิบัติเมื่อบวชแล้ว บวชแล้ว แล้วก็ทำใจให้ห่างจากกามารมณ์จากสิ่งยั่วยุต่างๆก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ตรงนี้หลวงพี่หลวงพ่อลองนึกดูให้ดีนะ องค์ที่ท่านบวชจิตใจยังเป็นฆราวาสอยู่ ใจยังมีความติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส ถึงแม้ว่ากายกายจะบวชแล้วแต่ใจยัง นึกติดยึดอยู่ตรงเนี้ย แล้วไปอยู่ใกล้ๆญาติโยม อยู่ใกล้ญาติโยมพัวพันอยู่กับญาติโยมมีกิจนิมนต์มากบ้างมีสตุ้งสตังบ้างมีสิ่งล่อใจบ้างก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ หรือประเภทที่สอง ไม้แห้งนะครับไม้แห้งก็คือจิตใจจิตใจดีบวชแล้ว นะครับปรารถนาดี แต่เราก็ยังอยู่ในสิ่งที่ห้อมล้อมไปด้วย สิ่งอำนวยความสะดวก นะครับอยู่อย่างสุขสบาย ไปกิจนิมนต์บ้าง ก็ไม่ผิดอะไรหรอกก็ไปรับศรัทธาญาติโยมแต่โยมเขามีทุกข์มีร้อนเขาก็นิมนต์ไปงานบวชงานแต่งงานศพ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเกื้อกลัวอยู่กับโยม ถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่ปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนกับไม้ ไม้แห้งที่ตั้งอยู่ในน้ำเราจึงไม่ค่อยบรรลุธรรมใช่ไหมครับ ฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่า ให้ เราเนี่ยอยู่ป่าอยู่เรือนว่างอยู่ที่สงบ อยู่แต่คนเดียว แล้วก็ปฏิบัติธรรม ก็เหมือนกับไม้แห้ง ที่ตั้งอยู่บนบกห่างไกลจากญาติโยมและการบรรลุธรรมความเบื่อหน่ายความตั้งใจของเรา จึงจะมีมากกว่าก็คือมีหนทางที่จะบรรลุธรรมง่ายกว่านั่นเอง ฉะนั้นนี่ก็อุปมาสามข้อที่เกิดขึ้นกับมหาบุรุษ ก็คือพระพุทธเจ้าของเรา ครับ